ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม เอาพี่น้องครับมื้อนี้ผู้ใดอยากจะได้งัวใหญ่งัวงามนะครับเนาะกะสิพามาเอาทีเด็ดงัวชุดใหม่จากมาโนดฟาร์มครับพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นมีงัวชุดใหม่มาฝากพี่ฝากน้องกะอ่า เกรด เอ คือเก่านะครับพี่น้องครับแม่ลูกเทพๆหนาๆย่อยๆพร้อมกับงัวท้องหัวโล้นนะครับเนาะฟังทางคุณผู้ใดอยากจะได้อ่างัวสาวงัว อนาคตพอพันธุ์มื้อนี้มีให้เด้อครับพี่น้อง พิกัดก็อยู่ที่บ้านสาบัวตำบลกมลาไสย อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับนี่หัวหัวโล้นตัวนี้แห้งหนาบักคักเลยเด้อครับพี่น้องครับ เอาราคาสิเปิดมาเท่าใดเดี๋ยว Boonchoo สิพามาเบิ่งกันนะครับเนาะให้เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยนะครับเนาะก่อนอื่นไปทักทายกับทางน้องเก๋งกันครับผมสวัสดีครับ
นะนะ ครับผม ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี พี่บุญชูนะครับแล้วก็ เอฟ ซี มาโนดฟาร์มนะครับมื้อนี้นะครับมีที่เด็ดเลยครับบอกเลยว่าที่เด็ดราคาหกหมื่นกว่านะครับเกินเกินไว้นะครับผม
อืม ครับ
กาพิกัดยุมาโนดฟาร์มนะครับอยู่บ้านสาบัวนะครับตำบลกำมะลาไสยอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้า ห้า สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด หนึ่งนะครับเบอร์ไลน์กับเบอร์นี้เพิ่มตรงเบอร์โทรนะครับผม Facebook มาโนดฟาร์มบามันนะครับเป็นภาษาไทยนะครับกะเน้นให้ชมตัวจริงนะครับถ้าใครอยากมาเบิ่งกะจับ จี พี เอส มาโนดฟาร์มฮอดเลยนะครับหรือว่าสิโทรมาก่อนก็ได้นะครับอันนี้ให้ทายเบิ้งคร่าวๆนะครับรายละเอียดนะครับเบิ้งบ่ชัดนะครับ add ไลน์มาวิดีโอคอลเบิ้งอีกเทียนึงก็ได้นะครับรับรองภาพชัดเดี๋ยวให้เบิ้งซูมุมนะครับแต่ว่าพี่บุญชูเราถ่ายเก่งอยู่แล้วนะครับผม
ครับ ครับ ครับผมเออ
กะ เอาซุ้มใดก่อนเอาซุ้มนี้ก่อนก็ได้ครับ
เอาเอาซุปใหญ่ก่อนเลยเนาะพี่น้อง
เอาซุ้มใหญ่ก่อนเลยครับเดี๋ยวไล่ราคาไปฮอดจนว่าฮอดสองหมื่นหุ่นละครับมื้อนี้ราคามีอยู่สองหมื่นมีครับผม
เออ เอา สองหมื่นกับมีเอาคู่แม่ลูกเลยเนาะ
แม่นครับ เอาคู่แม่ลูกงามๆเลยครับ
เอาของงามให้เบิ่งก่อนเลยพี่น้อง
ครับ
อันนี้เนี่ยลูกเนี่ยย่างงามนะครับพี่น้องนอกตั้งหลังตรงดิกหนังย่อยๆแม่ก็อ้างๆหน้าหนากันถือว่าใส่ใหญ่เลยเด้อครับพี่น้องครับคมนี่
ครับ ครับ ร้อยร้อยสี่สิบห้าบวกครับ
แม่ร้อยสี่สิบห้าบวกเบื้องนอกพี่น้องเอาลูกในลูกพ่อไหนขึ้นด้วยครับแต่
ครับ ลูกของอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าครับสิเข้าสามเดือนครับ
จะเข้าสามเดือนเด้อพี่น้องครับนอกตั้งหลังตรงดิกเลยนะครับพี่น้องครับตัวนี้
ครับ แม่นครับ
เออนี่นะครับหนังย้วยอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้า
หนังหนังกล้ามเนื้อตูด
เป็น เป็นลูกที่ไหนของแม่นี่ครับ
เป็นลูกที่สองครับ
ลูกที่สองนะครับพี่น้องนี่แหละเอา
ครับ แม่เป็น เอฟ หนึ่งมีใบเพชรให้นะครับ
โอ้ก็แสดงว่าลูกเป็น เอฟ สอง พี่น้องเอาไปจดเอานะครับหันหน้าไปทางพุ่นลูกโชว์คอเนี่ยเอออย่ามาเบิ้งกล้องบุญชูนะครับเออหันหน้าทางพุ่นลูก
แม่นครับ ให้ลูกไหม <laughs> ให้ครับให้เออ
แม่ร้อยสี่สิบห้าเป็นลูกที่สองของแม่นี่เนาะเก่ง
ครับ
แม่ทับไปครับดิ
แม่เป็นสัตว์หมู่บ้านนี่ครับ
เป็นสัตว์เบอร์วันนี่นะครับเออโอเคเอาคูนี่เก่งเปิดเท่าไหร่
ครับ เปิดไปหกหมื่นเก้าต่อรองได้ครับ
หกหมื่นเก้ากับเบิ้งเกรดงัวเอาเด้อครับพี่น้องอันนี้ถ้าเห็นเบิ้งราคาซื้อๆผู้ที่ซื้อผมเน้นให้ย้ำให้มาเบิ้งโตจริงนะครับ
ครับ แม่นครับ แม่นครับ
อ่ารับรองหนีบ่ออกแท้นะครับเอาเบิ้งที่ละจุดไปนะครับพี่น้อง
เบิ้งหนอกแม่ดอกลูกแผ่นหลัง
ดู นอก นอกแม่นอกลูกนอกแม่ใหญ่เลยที่พี่น้องนอกลูกเนี่ยใหญ่ก็แม่อีก
ครับ
อันนี้ลูกตัวแม่เด้อครับพี่น้อง
ครับ
คนลางคนว่าถามตัวแม่หรือตัวผู้นะครับนี่
นี่ครับตัวแม่ครับ
ตัวแม่เด้อครับพี่น้องคอขาแข้งขาดำเล็บบ่มีปัญหา
ครับ
เล็บแม่ก็สวยๆเลยนะครับ
ประกันตำหนิ
แม่เป็น เอฟ หนึ่ง พร้อมใบเอกสารมีให้
ครับ
ลูกเอาไปจดเป็น เอฟ สอง เอานะครับ
ครับ
สูงร้อยสี่สิบห้า หกหมื่นเก้าต่อรองได้อีก อ่ะนมแม่กับบ่ติงดอกพี่น้องเออเพิ่นนอนติโออยากนอนลูก
เอานอนแล้ว เอาอยากนอนเก่าหลายก็นอน
เออ เออเบิ่งทานอนก็ได้พี่น้องเอาวัตถุทาเลย
ก็เน้นชมตัวจริงนาคอกเอาครับ
เอาทานอนหงายน้ำ มาชมตัวจริงหน้าคอกนะครับเนาะ
เอาลูกขึ้นนะลูกลูกอยากนอน
เขาเนี่ยบ่ทันได้เห็นบ่น้องเก่งลูกเพิ่น
แม่นครับหัวตาสีเข่าสามเดือนครับ
เออเอาไปเฮ็ดเอานะครับพี่น้อง
ลุก ลุกลุกลุก
อุ้ยเหยียดก็เก้าอีกนะครับพี่น้องครับ
ลุกนะลูก โอ้ยมันเชื่องโพด
เออมันเชื่องโพดนะครับเอาเบิ่งแผ่นหลังแม่เพิ่น นี่
งามครับ
หูทั้งแม่ทั้งลูกงามนะครับพี่น้อง
ลุกนะลูก เอาเอา
เออ เอานอนนอนใส่กล่องกระไดเนาะพี่น้องไปเนี่ยเอาเอาเอาทุกท่าเลยนะครับเอาขี่เล่น
อืม เอานี่ลุกลุกลุก
เอาเดี๋ยวให้เพิ่นไล่ลุกขึ้นจังหน่อยกันพี่น้อง เอาลุกขึ้นไหมลูก
อ๋อมันคือนั่นแหละ
เออลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นเร็ว
ลุก
เอา
มันออกขอกแต่เศร้ามือนี่
นี่นะครับ มานอนท่านได้ซืนตัวพี่น้อง
นอนนั่นแหละซืน
เออนี่นะครับเด้อ
ลุกนะลูก
อ่ะให้เพิ่นไล่ลุกขึ้นลุกขึ้นลูกเดี๋ยวเขาเบิ่งตัวนี้ก่อนเออนี่เดี๋ยวไง อ่ะดูชัดๆหกหมื่นเก้าเบิ่งมุมไกลๆน้ำพี่น้องครับ
แต่ลูกก็คุ้มแล้วครับ
สีที่แม่ได้เบิ่งข้างเดียวแล้วเด้อพี่น้อง
แม่นครับข้างเดียวบ่มีด่างบ่มีป่านครับ
บ่มีดังบ่มีป่านนะครับพี่น้องครับ
ครับย่างปกติเด้อครับใครอยากเบิ่งอันข้อมาเบิ่งก็ได้
เออ คอมาดูตัวจริงก็ได้
อันนี้เอาเพื่อความกระชับ
เพื่อความกระชับเอาตัวแรกเบิ่งโดนจักน้อยเบอร์ที่สองของงามคือกัน
ครับ เอาเป็นงัวสาวเลยครับ
เอาตัวนี้ว่าสาวมันบ่เอาตัวนี้ว่าสาวเด้อพี่น้องครับ
แม่นครับ
ตัวใหญ่หนาคักงัวอายุจักเดือนครับน้องเก่ง
ยี่สิบเอ็ดเดือนเต็มครับ
ยี่สิบเอ็ดเดือนเต็มมันอ้วนคักว่าผมก็นึกว่าเป็นงัวท้องพี่น้องงัวอายุยี่สิบเอ็ดเดือน
ครับ บ่ทันทับจักเทียเด้อครับ
บ่ท่านได้ทับเขาเป็นลูกพ่อไหนครับตัวนี้
เป็นลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกมีใบครับ
อ่ะตัวนี้ ซี วาย ศูนย์เก้าหกมีใบยี่สิบเอ็ดเดือนเต็มนะครับส่วนสูงน้องเขาอยู่ที่
ครับ ร้อยห้าสิบเหรอครับผม
ตัวนี้ใส่ร้อยห้าสิบนะครับ
ครับ
ตัวนี้เก่งเปิดเท่าไหร่
เปิดไปหกหมื่นเก้าต่อรองได้ครับ
อ่ะตัวนี้ก็หกหมื่นเก้าคือกันนะครับเอาเกรดงัวเงินแสนกว่าผลตะกี้ก็ได้
โอ้ตัวตัวจริงหนาครับได้ครับนี่
อันนี้เอา ตัวจริงหนาได้ครับพี่น้องครับตัวจริงหนาเอาเขาเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับเบื้องแผ่นหลัง อันนี้ย่างเป๋เลยนะครับพี่น้องครับเบื้องแผ่นหลังนะครับเนาะ นี่ ซี วาย ศูนย์เก้าหก
เอกสารครบครับ
เบื้องมุมไก่มุมไก่เบื้องด้านข้างกันได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวสิยางอ้อมให้เบื้องนะครับใส่ร้อยห้าสิบนะครับพี่น้อง
ครับ
ใส่ร้อยห้าสิบนะครับนี่เบื้องเงาหางเอารถหนาซ้ำไหนพี่น้อง
หนาครับงัวแม่นี่ท่ายดี
เดี๋ยวสิว่าให้เบื้องข้างนี่นะครับ นี่ตัวจริงเนี่ยบอกย่างง่ายได้หรอครับ
ตัวจริงเนี่ยใหญ่หนา
ผู้ใดหาเกรดนี่อยู่เปล่าแผ่นหลังเห็นชัดไป เอาขนาดนี้ลูก
แผ่นหลังดีครับ
เอาเบื้องไกลๆเลยนะครับ
หนาสวย
หน้าสวยเรียบเหียนๆเดี๋ยวสิพาไปเบื้องทางนี่ดีก่อนยังสิว่าเมื่อที่น้องเขาหางบักใหญ่
ครับ ท่ายดีครับ
อยาก เบื้องถ่ายเบื้องชัดๆเลย นะครับ
แต่ตะกี้สองแสนเหรอครับนี่
สองแสนแท้ตัวนี้ นี่ เอาเบื้องแผ่นหลังนะครับ
ไปลูกไป
เออ
เอาไปหน่อยนะลูก
นี่เอาเบิ่งมุ้งไกลๆตัวนี้หนาแห้งมาคักเด้อครับซี
หนาครับ
วาย ศูนย์ เก้า หก เออนี่หนาใหญ่หกหมื่นเก้าต่อเอาอีก
ทอกันกับแม่ลูกเลือกเอาเลยครับ
เรียนเลือกเอา หรือผู้ใดอยากยกชุดนี้ไปก็ได้เด้อครับพี่น้อง
ยกชุดก็ได้ครับงัวคอกเดียวกันครับ
ผมว่ามาข้อว่าข้อเดียวกันหมดน้องเก่ง
ผูกได้ล่ามได้ทั้งทั้งเบิดเลยครับ
นี่เบิ้งเอาชัดๆเอาเบิ้งหนังข้อเบิ้งบักพร้าวเอานะครับพี่น้อง เห็นชัดคักไป
หูครับ
นี่ ครับปีใหญ่คักล่ะครับเอาผู้ใดมาเกรดนี่มาเบิ้งเอานะครับเนาะ
ใหญ่ครับ ครับ
เออนี่
หรือว่าไผบ่อยากไปทับเห็นลูกแล้วนี่
นี่
ผมว่าที่เด็ดเลยล่ะนี่
เอานี่
<laughs>
เอาใหญ่คักสองชุดสองเบอร์แล้ว
ครับ เบอร์ละหกสิบเก้าเลือกเอาเลยครับ
เบอร์ละหกสิบเก้า
ครับ
ต่อไปเอา
เอาแม่ลูกครับ
เอามีแม่ลูกติดทั้งนี่
อันนี้แม่ลูกเดี๋ยวเปิดแยกให้ครับ
โอ้เปิดแยกให้อยากจะยกคู่กับจังเอาใส่กันนะครับ
แม่นครับ
เอาตัวลูกก่อนบ่
เอาลูกก้อนก็ได้ครับ
เอาเป็นคนละเบอร์หรือเบอร์เดียวกันนะเก่ง
เอาเบอร์เดียวกันแล้วก็สิเปิดแยกให้
เอาเบอร์เดียวกัน เอาเบอร์แยกให้เป็นชุดเบอร์สามนะครับพี่น้อง
แม่นครับ
อันนี้เป็นแม่ลูกตัวแม่
ครับ
ลูกกับหนาดีแดงดีดอกลูกจักเดือนแหละ
ลูกห้าเดือนครับลูกแจ็คพอตร้อยล้านครับ
แจ็คพอตร้อยล้านหาเดือน
ครับ
กับตัวยาวดีอยู่นี่แหละพี่น้องส่วนสูงน้องไทยร้อยสามสิบหรือมั้งเนาะ
เง่านอกดี ร้อยสามสิบบวกแล้วครับ
ร้อยสามสิบบวกตัวนี้หนาเช็ดเขาให้แล้วนั่นน้องเก่ง
เฮ็ดเขาเรียบร้อยครับบ่มีตำหนิบ่มีปัญหาเอาไปเลี้ยงอย่างเดียวครับ
เออ ตำหนิบ่มีเด้อครับตัวนี้น้องเก่งเปิดเท่าไหร่
เปิดไว้สามหมื่นเก้าครับผม
ตัวนี้สามหมื่นเก้าเด้อพี่น้องเด้อสามหมื่นเก้านะครับ
ครับ ครับ
นี่ อ่ะเบิ่งเอาหน้าตานะครับพี่น้อง อ่ะหน้าตานี่เบิ่งไกลๆเลย
หน้าสวยครับนอกดี
หน้าสวยๆนะครับเล็บสวยๆนอกกระตั้งจับใหญ่เลยแหละครับพี่น้องนี่เบิ่งแผ่นหลังเปๆอ่าตัวเต็มดีนะครับพี่น้องนี่ผู้ใดหาแม่บอก ใส่นี่เกรดนี่หลักสามนะครับพี่น้องครับ นี่หลักสามเน้นคุณภาพล้วนๆเน้นๆครับ
หรือใครสิเอาแม่ไปนำก็ได้ครับ
ครับผมเดี๋ยวแม่จังเบิ่งเท่ากันนะพี่น้องเด้อเอาเน้นเบิ่งลูกก่อน
ครับ ครับ
อันนี้เป็นลูกตัวแรกของแม่นี่เนาะ
แม่นครับลูกตัวแรกครับ
อ่ะเป็นลูกตัวแรก เอาหางกลมๆใหญ่ๆนี่แหละครับเครื่องบดจัดเต็ม นะครับอ๋อนมบ่มีติงผมซ่องมึงให้แล้ว
บ่มีบ่มีครับ
สีด้านขวาของลูกอะ
ครับบ่มีหยังครับ
บ่ปานบ่ดังนะครับพี่น้องเด้อเบิ่งสีข้างเดียวแล้วเลยนะครับเนาะ
ครับ
นี่นะครับเอา ได้ก็มาเอานะครับสามหมื่นเก้า
แม่นครับ
ต่อได้นะครับ
บ่ไก่
นี่
ส่งให้ครับลดได้อีก
บ่ไก่ส่งให้ฟรี
ลดได้อีกครับ
ลดได้อีกนะครับพี่น้อง อ่ะเน้นว่าเบิ่งตัวจริงเอาสามหมื่นเก้าได้คุณภาพนี่แหละครับผม
ครับ
อ่ะดอกต่างๆนะครับสันหลังยาวๆเนี่ยแหละตัวนี้ อ่ะตัวลูกนะครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งตัวแม่แม่เพิ่นท้องไปนี่
แม่เพื่อนพึ่งทับช็อกโกแลตให้ครับ
โอ้แม่เพิ่งทับช็อกโกแลตให้เป็นลูกที่สองนะครับที่ไปนี่ครับ
เป็นลูกที่สองสิไปครับ
แม่นี่สูงเท่าไหร่น้องเก่ง
ร้อยสี่สิบเจ็ดครับ
ร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับเป็นง้อให้ลูกมาตัวหนึ่งนะครับกับตัวยืนอยู่
เบิ่งผลงานโลดครับ
นี่ผลงานนี่แดงเข้มดีนะครับ
บัดนี้ใช้ช็อกโกแลตเข้าไปแห้งสิคัก
อ่าสีกับสีแดงเข้มอีกขึ้นมาอีกนะครับลูกเพิ่น
ครับ
ร้อยสี่สิบเจ็ดทับช็อกโกแลตพันร้อยไปก่อนหมู่บ้านนี่
ไอ้บ่ทันเอาพานครับผมหัวตะทับให้ได้สิบมือเนี่ยครับ
โอ้โอ้เก่งทับอยู่นี่แม่นบ่
แม่นทับอยู่นี่ครับ
เก่งเปิดเท่าไหร่ตัวนี้
เอาถ้าตาแม่เศร้าหาครับ
แม่สาวหาได้ครับพี่น้องได้งัวหัวโล้นแล้วก็ถือว่าให้ผลงานดีนะครับส่งลูกนะครับแม่
ครับ ครับ งัวบ่มีตำหนิหยังเด้อครับ อันนี้อิงอิงราคาเนื้อไปเลยครับ
เออสองหมื่นห้านี่ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องครับ
แม่นครับ แต่ว่าอยากให้ยกคู่ไปครับ
เนาะ ถ้ายกคู่มีราคาได้ใจไปหรือโทรถามเอา
ไอ้ยกคู่ผมเปิดให้ห้าสิบเก้าครับ
ถ้ายกคู่นี่คู่นี่ห้าสิบเก้าเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ
อ่ะนมโมติงนะครับเนาะ
บ่มีปัญหาหยังครับ
บ่มีปัญหาตำหนิไม่มีนะครับอ่ะเบิ่งเอา นี่นะครับ
ไม่มีตำหนิครับผม
เอาตำหนิบ่มีดอกพี่น้อง
ครับ
โอ้ เบิ่งเอา เบิ่งช้าๆสัดๆไปนะครับพี่น้อง
เอาไปลูก ครับ
เออ
ไม่มีตำหนิ
เอา นี่
ไปรุ่นเอาครับ
ไปรุ่นเอานะครับ นี่ เขาหาตัวใหญ่ได้ครับสูงเบิ่งด้วยสายตาได้เกือบร้อยห้าสิบคนนี้
ประกันให้ร้อยสี่สิบเจ็ดครับ
ประกันให้ร้อยสี่สิบเจ็ดคือเพิ่นวัดให้แล้วนะครับเนาะพี่น้อง
นี่ครับ นี่ครับ หรือสิเอาใส่กันก็ได้หาหมื่นเก้านี่ครับ
เออบัดนี้หาหมื่นเก้าเบิ้งคูนี่เสียกันครับพี่น้องนี่
ครับนี่
หาหมื่นเก้าเบิ้งมุมนี่นะครับเนาะนี่แหละเบิ้งผลงานเอานะครับลูกตัวแรกตัวที่สองช็อกโกแลตทับไว้ให้แล้ว
ครับ
มาโนดทับให้อีกนะครับพี่น้องเด้ออยู่นี่เด้อ
ครับ
อ่าเบิ้งมุมนี่นะครับจะได้เห็นความสมส่วนดูหลายๆมุมใส่กัน ยับนะครับว่าเบิ้งตัวจริงเอาอีกที่หนึ่งนะครับ
ใหญ่อยู่ดอกงัวน้อยแม่นี่เอาไปเลี้ยงแม่มันใหญ่
ครับ นี่มันนี่สูงก็แม่ไหลที่พี่น้องตัวนี้
ไผเอา ครับไผเอาแม่ไปก็เห็นผลงานครับ
จักเดือนก่อนน้องเก่งตัวนี้
ห้าเดือนครับ
ห้าเดือนนึงไหมพี่น้อง
ห้าเดือนกว่าครับ
ห้าเดือนกลัว
ครับ
นี่ห้าเดือนตัวบอกใหญ่สูงร้อยสามสิบได้ เอาเบิ้งชุดสุดท้ายนะครับพี่น้องเป็น
สุดท้ายเอาอนาคตพ่อพันธุ์
อนาคตพอพันธุ์นะครับพี่น้องเด้อ
ครับ
ตัวนี้ก็สูงร้อยสามสิบห้าได้ว่าเดือนสิบห้าเบิ้ง อ่าพี่น้องครับต่อไปก็จะเป็นอนาคตพอพันธุ์นะครับเดี๋ยวเอาออกมาอ่าให้เบิ้งกว้างๆนะครับเนาะตัวนี้สีดีนะครับพี่น้องครับลำตัวยาวโครงสร้างใหญ่นะครับพี่น้องครับให้พี่น้องทายในใจว่าตัวนี้จักเดือนเนาะให้ทายก่อนเด้อ
ครับ
ผมท่านหูกันละครับนี่เอาเก่งตัวนี้จักเดือน
ตัวนี้เจ็ดจะเข้าแปดเดือนมีเอกสารครับ
เห็นว่าพี่น้องครับเจ็ดจะขอแปดเดือนแต่ว่ามันโตใหญ่นะครับอายุน้อยๆอยู่นะครับพี่น้อง
แม่มันใหญ่ครับ
ลูกพ่อได้เนี่ยน้องเก่ง
ลูก เค เอส เจ็ดสองครับ
ไอ้สีประดู่นะครับเนาะ
แม่นครับ มีใบให้มีหลอดให้ครับ
ส่วนสูงตัวนี้อยู่เท่าไหร่
ร้อยสามสิบห้าบวกประกันร้อยสามสิบห้าครับ
ร้อย ประกันให้ร้อยสามสิบห้านะครับตัวใหญ่นะครับร้อยสามสิบห้าบวกนะครับหัวอายุเจ็ดจะแปดเดือน
ครับ
สีประดู่นะครับเนาะ
มันกำลังยืดหาง
หนังหนาแข้งขาใหญ่นะครับพี่น้องกำลังยืดห่างนี่หนังข้อยังย่อยนะครับ
ครับ ครับ
เอาขันผู้ใดหาอนาคตพอพันธุ์สักตัวหนึ่งมาโนดขัดเขอมานี่
ครับ
ก็ถือว่าขันบ่บ่เด็ดจริงบ่เขอมาพี่น้องว่าผู้
แม่นครับ ปีละสามสี่ตัวนะครับ
ปีหนึ่งสามสี่ตัวผู้ใดจะเป็นหนึ่งในไอ้สามสี่ตัวนั่นนะครับเนาะใครจะเป็นเจ้าของเอามาเบิ่งเอา นี่หลังแตกหลังตรงดีพร้อมหางจังเบิ่งนะครับเอาตัวนี้เก๋งเปิดเท่าไหร่
ครับ เปิดไว้สองหมื่นเก้าครับ
นี่ว่าสองหมื่นเก้าอันนี้ขึ้นราคาต่อได้อีกดิพี่น้องครับ
ต่อได้อีกครับ
ต่อได้อีกนะครับสอง
ไอ้ส่งฟรีสองร้อยโล
เออ
แต่ว่าส่งให้ทั่วประเทศ ถ้าอยู่ใกล้ลดให้ได้อีกครับ
ครับผมส่งฟรีสองร้อยโลแต่ว่าคันภาคเหนือภาคกลางภาคใต้จะได้กระส่งให้คือเก่านะครับพี่น้อง
ส่งให้ครับ
ถ้าอยู่ใกล้ก็ลดให้อีกพิเศษเนาะเออนี่นะครับเบื้องเงาหางท้าย
เอามาแบ่งซื้อๆครับ
กล้ามเนื้อท้ายกำลังมาพี่น้อง
ครับ
อ่ะเงาหางกลมๆไข่สองนะครับเนาะ อ่ะสีนี่ออกจะเป็นสีแดงเข้มนี่นะครับพี่น้องครับสีแดงใหม่ๆสีที่ออกสีเปลือกมังคุดพุ่นแหละครับตัวนี้
ครับ ขนาดอายุยังหน่อยๆอยู่ครับ
เออ อายุอย่างน้อยๆนะครับเนาะนี่ค่อนข้างที่จะลำตัวนี่ยางยาวเลยครับพี่น้องครับ
ยาวครับ
อย่างยาวเอา
หนา
เบิ้ง
รอๆ
หนาล้อๆกระโหลกใหญ่ๆหูสั้นๆนะครับ
ครับ
อ่ะผู้ใดหาทรงนี่แบบนี้สีนี่อยู่นะครับมาเอาตัวนี้
ใหญ่บ่อังหรอครับงัวหน่อยตัวนี้
เล็บสวย เอา แข้งขานี่บ่มีปัญหาเลยครับพี่น้องครับขาบักใหญ่เด้อครับตัวจริงๆนี่พี่น้อง
ขาใหญ่ สีดี
นี่เบิ้งแผ่นหลังนะครับ
แต่ว่าหนามันนี่คือพอครับ
สีประดูเนาะ เออนี่นะครับ
งามครับ
เค เอฟ เจ็ดสอง ยืนเทียงทีเดียวพี่น้องเบิ้งมุมนี่เอาแข้งขาเหยียดซ้ำใดนะครับพี่น้องครับเบิ้งเอานะครับเออเอาปล่อยผลยางไปเลยแบบนี้
ครับ ครับ ครับ
อ่ะนี่นะครับก็มื้อนี้น้องเก่งกันอาจจะมีไห่ประมาณนี้เนาะ
มีให้เน้นๆซ้ำนี่เลยครับ
มีไห่เน้นๆประมาณนี้นะครับ
ครับ
อ่ะ ชอบตัวไหนมาเลือกเอา
นี่ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะ
ครับผมมีซ้ำนี่ครับ
จบไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ